โยกับสวัสดีทุกคนเองนะครับกับผมเอง AN เช่นเคย และวันนี้เราก็จะพาคุณมาดู map แบบหนึ่งครับ map นี้เนี่ยเป็น map ที่คล้ายๆกับ Forsaken แต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้น แต่จริงก็ Forsaken คล้ายๆ Forsaken นั่นแหละ โดย map นี้เนี่ยจะมีรูปแบบการเล่นเหมือนกับ Forsaken เลย ซึ่งเราจะมาพูดถึง map นี้กัน โอเค และผมขอเตือนว่าเราไม่ได้มาเล่นเกมโชว์เหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้แค่เป็นการอธิบายเรื่องราวส่วนใหญ่ในเกมนี้มากกว่านะครับ ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงฝั่งแรกกันนะครับ นั่นก็คือฝั่งของ Survival หรือว่าฝั่งผู้เอาชีวิตรอดนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกมนี้มี Survival ทั้งหมดนะครับ 4 ตัวด้วยกัน ซึ่ง Survival เนี่ยนั้นทั้ง 4 ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีได้แก่ไม่มีเจสซี่ไทเลอร์ และก็คนสุดท้ายนักเดินทาง ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวแรกไม่มีความสามารถพิเศษก็คือไม่มี เพราะเขาทำอะไรไม่ได้เลย ความพิเศษของตัวละครนี้อย่างเดียวที่ผมนึกออกนะครับ นั่นก็คือ เขามี skin ใช่ เขามี skin นั่นแหละความพิเศษของมัน เอาละไปตัวต่อไปเลยดีกว่า และตัวต่อไปนั่นก็คือเจสซี่นั่นเอง เจสซี่ skill ที่ 1 เจสซี่จะทำการเอาเทียนไขบนหัวลงมา พร้อมกับจะเดินช้าลง อยู่แค่แบบว่าจะเดินช้าลง แต่ว่าจะคอยฮิวเลือดเพื่อนที่อยู่โดยรอบเรื่อยๆ แต่ว่าช่วยฮิวเลือดให้กับเพื่อนคนอื่นที่อยู่โดยรอบ ซึ่งก็แบบว่ามันก็จะมีเสียงติ๊กติ๊กตอนที่ฮิวอยู่ ส่วน skill ที่2เนี่ยนั่นก็คือ skill ยิงพลุ skill ยิงพลุเนี่ย เมื่อใช้เนี่ยจะทำให้ killer ที่โดนเนี่ยก็จะหน้าจอเนี่ยก็จะมีอาการว่ามีเอฟเฟกต์แบบว่าเวลาพวก เวลาแบบ ที่เป่ามันเกิดใช่ แล้วก็เจสซี่เป็น Survival ที่เลือดน้อยที่สุดในเกม คือเขาจะได้ตัว Survival สาย support ในเกมไหนเกมไหนมันก็เลือดน้อยทุกตัวแหละ แต่คือสงสัยว่าทำไมผมไม่มีคลิปมาให้ดู คือผมลืมอัดเอาไว้นะ แต่ก็ช่างหัวเรื่องนั้นแล้วก็มาดูตัวต่อไปเลยดีกว่า กับไทเลอร์สุดเฟี้ยวนั่นเอง skill ที่ 1 ของไทเลอร์ ไทเลอร์จะทำการใช้ไม้เบสบอลเนี่ยโจมตี ซึ่งถ้าหากว่าโจมตีโดนใส่ killer killer ก็จะเสียเลือดพร้อมกับกระเด็นไปข้างหลัง นิดหน่อย ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมไม่มี footage ก็คือ กูลืมอัดและนั่นมันอนาถมากเพราะกูต้องเอาคลิปเดิมมาวนสองรอบอย่างที่มึงเห็นนี่แหละ ส่วน skill ที่ 2 ของไทเลอร์นั่นก็คือ ไม่มี เพราะว่า เขายังไม่ได้เพิ่มเข้ามา แล้วก็คนต่อไปนักเดินทาง skill แรกโจมตี แต่การคุณโจมตีได้คุณจะต้องมีไอ้เกจหลอดด้านล่างเนี่ยให้มันเต็ม 100 ก่อนถึงสามารถกดโจมตีได้นะครับทุกคน ส่วน skill ที่2นั่นก็คือวิ่ง skill นี้ก็คือการพุ่งไปข้างหน้า แต่เมื่อพุ่งเราจะเสียแค่ค่าเกจไป 5 หน่วย ทุกครั้งที่เรากดพุ่ง 1 ครั้ง ซึ่งวิธีการเพิ่มค่าเกจของตัวละครนี้เนี่ยถือว่าโหดมากๆ นั่นก็คือ เราจะต้องอยู่ใกล้ๆกับ killer และแน่นอนว่าการที่คุณนั้นอยู่ใกล้ๆกับ killer นั้นแปลว่าคุณนั้นมีโอกาสโดน killer ฆ่าตายแบบง่ายๆเลยนะ ซึ่งมันเสี่ยงมากๆ โอเคแล้วเราก็ไปฝั่ง killer กันเลยดีกว่า ฝั่ง killer เนี่ยผมจะพูดไปไวๆเลยนะ skill ที่ 1 skill นี้เมื่อใช้แล้วจะทำการไฮไลท์ผู้เล่นทั้ง map พร้อมกับทำให้ผู้เล่นเนี่ยเกิดอาการหน้าหรือว่าเกิดการจอแตกขึ้นมา skill นี้ใช้เอาไว้ในการหาคนครับ skill ที่ 2 skill พุ่ง skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ว่าใช้อาจจะยากหน่อย เพราะบางครั้งเนี่ยมันก็โดนแล้วแต่ว่ามันดันไม่ติดเพราะอะไรก็ไม่รู้ skill นี้เนี่ยจะมีประโยชน์ ตอนที่คุณเนี่ยใช้แบบว่าตอนไล่ล่าแบบมันเป็นเส้นทางตรงคุณก็อาจจะใช้ skill นี้เนี่ยพุ่งหา survivor ได้เลย แล้วก็ skill นี้สามารถทำ damage ได้ แล้วก็ skill ที่ 3นี่คือการเอามือตบใส่ survivor ซึ่งมันก็มีแค่นั้นแหละ ซึ่ง killer ตัวนี้เป็น killer ที่มีเลือดอยู่ที่ 705 HP และ Stamina 110 Stamina ซึ่งปัจจุบันในเกมนี้เนี่ยก็ยังมี killer แค่ตัวเดียวนั่นคือไอ้ตัวนี้นะครับ ต้องรอให้เขาอัปเดตมาก่อน คือเอาจริงๆนะครับ จริงๆแล้วตอนแรกคลิปนี้เนี่ยผมกะไม่ได้จะมาทำให้เกมนี้หรอก จริงๆตอนแรกผมกะจะไปทำเกมFPES ก่อนนะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ย มันยาวนะครับ เกมมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องอะไรให้เล่าเยอะมาก ก็เลยอาจจะเอามาทำเกมนี้ก่อนละกัน เอาละแล้วก็เหมือนเดิมตอนนี้ผม ตัดต่อตอนนี้เวลาผ่านตอนนี้เวลาคือ 21 โมง แล้วก็เป็นตอนกลางคืนแล้วเลยเพราะฉะนั้นผมจะไปนอนละ ก็ bye bye นะทุกคน